สวัสดีครับทุกคนครับเข้ารับต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่นี่เลยครับผม
อ้อ
Facebook Live นะฮะคมชัดลึกอยู่กับเราสองคนเช่นเคยครับผมฟรีรัตนนท์แล้วก็คุณปูนทัศนียาครับวันนี้โอ้โหตัวแม่ของเรานี่มาจัดเต็มมากพร้อมต้อนรับกับแขกรับเชิญของเรา
เอาไม่ได้นะคุณฟรีเพราะว่าเขาจัดเต็มมาก
ฮะ ครับ
เรานะคะในฐานะคมชัดลึกบันเทิงนะคะ
จ้ะ
เราจะมาเบากว่าเขาไม่ได้นะคะคุณผู้ชม
ชุดคุณครุยกรายมากครับผมเหมาะสมกับเพลงลูกทุ่งวันนี้เลยกับเพลงของน้องเปากิ่งกาญจน์โอ้โหต้องบอกว่าเพลงใหม่ของเขานี่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ฟังแล้วต้องบอกว่าแซ่บมาก
เพลงอะไรคุณ แซ่บมากจริงๆนะคะสำหรับเพลงแลงพูงค่ะ
อ่ะ
มาจากภาษาลูคุณ
แรงพูงแปลว่า
แพง
ดูแพงอย่างนี้ดู
แพง แรงพูงแม่
อันถามน้องเปาก่อนช่วงนี้เดินสายกันบ่อยขนาดไหนคะหนู
ค่ะก็ช่วงนี้จะเป็นงานรีวิวมากกว่า แล้วก็เหมือนมีงานแบบถ่ายแบบเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรมากกว่า แต่เหมือนงานคอนเสิร์ตอะหนูยังไม่ค่อยมี เพราะตอนนี้คือช่วงโค
โควิด
โควิดโคใจ่เอามานั่งเมาส์
วิดใช
นั่งก่อนเชิญ
เธอนั่
ได้
ง
ครับผมน้อง
ค่ะ
ก่อนลองนั่งกันก่อนดูนะคะ
เปา นี่นะฮะวันนี้คือแขกรับเชิญของเราอย่างเป็นทางการครับผมน้องเปากิ่งกาญจน์
สวัสดีค่ะ สวัสดี
กด
สวัสดี
ค่ะ
ไลค์กดแชร์เข้ามาได้นะฮะหรือว่าอยากจะพูดคุยกับน้องเปานี่ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้
ค่ะ
ได้ค่ะ
ในเพจของเราคมชัดลึกซึ่งวันนี้เนี่ยทุกเรื่องราวที่อยากจะรู้เกี่ยวกับน้องเปาไม่ใช่
ค่ะ
อ๋อ
แค่เรื่องเพลงใช่ไหมคุณปูน
ใช่ค่ะ
เรื่องงาน
เรื่องงาน
เรื่องของอาหารการกินที่ชื่นชอบ
เรื่องความสวยความงามทำไมสวยขึ้นทำ
ค่ะ
อะไรอย่างนี
อะไรมาหรือเปล่า
้
โอ้โห
เริ่มแรกกับเพลงแรงพูงก่อนหนู
ค่ะ
มีที่มาที่ไปแล้วทำไมเราเพิ่งจะปล่อยเพลงมงลงไปไงมันไม่นานแล้วทำไมอยู่ๆมาอ้าวเป็นแรงพูงแล้วมีคอนเซปต์เป็นส่งเป็นเสือเล่าค่ะเล่า
อ่ะโอเคค่ะ
เออ
ก็คำว่าแรงพุงได้มาจากภาษาลูค่ะ ซึ่งแบบสาวสองชอบเราเยอะแม่ๆอะไรเงี้ย
เอออ๋อ
เราก็อยากทำเพลงเอาใจเขา
อืม
แต่ภาษาลูอ่ะก็แปลมาได้คำว่าแรงพุงอ่ะแปลว่าแพง
อ่า
หนูก็อยากแบบ ทำเพลงแบบเปลี่ยนลุคตัวเองบ้างให้สวยแพงขึ้นกว่าเพลงเก่า
อืม
นี่ก็เลยเป็นที่มาซึ่งหลาย่คนก็บอกว่าน้องดูแพง
ใช
แพงจริง
และดูสวยขึ้นจริงอันนี้เห็นไหมลิ้น
อ๋อ
อ่า
พันคือออร่าความสวยของเขานี่คือเหมือนกับมากับคุณพี่
เออปังมาก
คุณพี่กับคุณน้อง
ใช่อยากให้ลงลึกกว่านี้อีกนิดนึง
ได้ค่ะ
เหมือนกับว่ามันมีคอนเซปต์เพลงแรงพูงเนาะแต่ทำไมถึงแบบใช้ลายเสือ
ครับ ใช่ใช่
คอนเซปต์นะคะก็คือแบบเราได้ร่วมงานกับ Cathy Doll ค่ะ
อ๋อ
ก็ Cathy Doll เนี่ยเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้
ครับ
ใช่ค่ะ ก็เลยคือคิดคอนเซปต์ออกมาเป็นแบบลายเสือ เพราะว่า CC ของเขาเนี่ยเป็นแบบลายเสือขาวดำ
อ๋
อ๋อ
ใช
อ่
แล้วก็มีแบบชมพูตัดมานิดหน่อย
เออ
ก็มีชุดชมพูด้วยค่ะใน MV
แล้วพูดถึงเพลงใครเขียนใครแต่งหนู
เพลงพี่ลูกน้ำจุลินทรีย์ค่ะเป็นคนแต่ง
อืม
แต่ว่าคือผู้จัดการอ่ะเหมือน ได้คำมาคำว่าแลงพูงอ่ะ
เออ
ใช่เพราะเขาเป็นสาวสองเหมือนกัน
เออ ก็เลยเอาเพลงนี้เอาคำที่เราได้มานี่แหละมาแต่งเป็นเพลง ซึ่งกระแสตอบรับต้องบอกว่าเปาบอกเราหลังไมค์ว่าโอ้โห
เกินคาด
ยังไง
เกินคาดมาก
6 วันใช่ไหมเราปล่อยซิงเกิลไปเนาะ
ใช่ 700,000กว่าแล้ว
700,000กว่าแล้ว
คือนอกจากเพลงแล้วต้องบอกว่า MV ที่ถ่ายน้องเปาเลิศนะอ่ะ
คือเราอยากจะแบบเน้นคุณภาพให้ทุกคนได้ดูจริงๆอ่ะเพราะว่าหนูแบบคือเกิดมาจากเด็กที่บ้านๆธรรมดาคนหนึ่งอะค่ะใช่อยากจะโชว์ศักยภาพให้ทุกคนได้เห็นว่าเออเราก็ทำได้
ใช่
ค่ะ
ก็ทำได้จริงอ่ะ
ใช่ไหม
เพราะ MV เนี่ยมันเอาพูดถึงเนื้อหาความหมายของแลงพูง
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าตอนเนี้ยฉันเปลี่ยนลุคฉันสวยขึ้นฉันดูรวย
อ่า อืม เออ
เทผู้ชายหมดอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้คือเขาชอบนะครับว่าเทผู้ชายคุณปูนอ่ะเออ
อันนี้คือแบบคอนเซปต์ใน MV แต่ตัวจริงก็คือไม่
ไม่เท
อ้าวเหรอ
ตัวจริงเป็นคนดีเนาะเราไม่เทใช่ไหม
คนดี
เอาไม่เทผู้ชายเหรอ
เราไม่กินแกงเทโพ
อ๋อเหรอ
รู้จักแกงเทโพหรือเปล่าเราอ่ะ
รู้จัก
เออคือ
อร่อย
เอออร่อย เออเป็นคนอร่อยนี่ว่าคนใต้นะ
ต้องบอกน้องเปาเป็นคนใต้ที่คนรู้จักกันดี
ก็ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วว่าคนใต้
ใช่ทุกคนรู้จักกันดี
ใช่เธอแหลงเลยแหลงเลย
จริงๆอยากจะให้น้องเปาเนี่ยทักทายแฟนๆเชื่อว่านอกจากแฟนๆที่เป็นพี่ๆนะครับผมแฟนๆที่อยู่ทางบ้านต่างๆ แต่ละภาคก็ติดตามผลงานของเราอยู่เหมือนกันจากทักทายทีละภาคทีละภาคกันนิดนึง
จ้ะ
ทีละภาคเลยเหรอ
ไปภาคใต้ก่อนไปภาคใต้ก่อน
เอาภาค ภาคใต้แหลงใต้เลย
ไปภาคใต้ก่อน
อีสานหนูไม่ถนัดเลยนะ
ไม่เป็นไรสวัสดี
ค่ะหวัดดีค่ะ ก็ FC ทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมดูไลฟ์สดอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ขอบคุณกำลังใจนะคะ ที่คอย support มาตลอด ไม่ว่า MV เพลงมงลง หรือว่าเพลงนี้แลงพูงนะคะ ก็แบบยัง support เราอยู่เสมอแล้วก็ให้กำลังใจ คอยแบบ support เรามาตลอดอะ
เอาภาคเดียวพอ
แปลไหมแปลไหม
ก็
คุณต้องแปลให้คุณผู้ชมไหม
แฟนคลับทุกท่านที่ให้กำลังใจแล้วก็ support เปามาเสมอค่ะเอานี่เปา
อ่ะหนูเป็นเปาเหมือนกันเปายูวี
ไม่ เปายูวี
เปายูวี